เลยนะ
อืมแซ่บไหม
เผ็ด
อร่อยขนาดไหน
อร่อย
แซ่บหลายไหม
เผ็ดหลาย
อือหือ
ตอนพี่พึ่งมาตอนพี่พึ่งกลับมาโรงเรียนแล้วพี่พึ่งบอกว่าไม่อร่อย
โอ้พี่พึ่งบอกไม่อร่อยได้ไงน่ะ ของแม่อร่อยไหม
อร่อย
อืม อือหือ กินหมดไหมเนี่ยคนเดียวอ่ะ ฮะ
หมด กินหมด
<laughs> กินให้หมดนะ
โอเค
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 อืมอือหือ ยกนิ้ว อร่อยขนาดไหน
อร่อยขนาดนี้
อือหือ
ส้มตำแมวนี่อร่อย
อือหือส้มตำแม่อร่อย
เจอขนาดนี้
อืม อืม สรุปส้มตำอร่อยหรือ กากหมูอร่อย
กากหมูอร่อย
<laughs>
อยากแซ่บ
อื
แม่จ๋า เราพูดตาม
อืม
ไปพูดตามหนูทำไมโดนตำรวจก็ไม่จับ
เออ
กลัวมาจับดากคุณมา มาจับดากคุณมาตำรวจมา ตำรวจเอ้ยมาจับดากคุณเร็ว ตำรวจเอ้ยมาจับดากไปนี่มาตำรวจ
หนูไม่จับหนูไม่จับหนูไม่จับ หนูจะสู้กับ อะไร
ตำรวจเอ้ย
ถ้าจะกลับมาที่ทำงานบู ตำรวจจับไปแน่
ไม่กลัว กลัวหรอก
ยายไปทำอะไรตำรวจจับ
ยายไม่เล่นไพ่
ไม่กลัว เล่นไพ่ก็ไม่กลัว ไม่กลัวหรอก
บอกเลยแซ่บอีหลีอีหลอพูดเป็นไหม แซ่บหลาย
แทบไหน
แซ่บอีหลีอีหลอ
แทบไม่ดีเลยเหรอ
<laughs>
แทบขนาดนี้ ทำไมแคบขนาดนี้ ทำไมแม่จำแคบขนาดนี้
โอ้โห สุดยอดมากเลย
จะอ้วกแตก
เอากินกับหมูอ่ะ
อืม
อ้วกแตก
บ๊ายบาย บ๊ายบายฮะ ไปกันนะบ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย กินกันนะ
กินส้มตำไปด้วยกินกรอบไปด้วย
อืม กินส้มตำด้วยกันไหมคะ อย่างนี้
กินกรอบไปด้วยกินส้มตำไปด้วย
โอ้ย
อืม
รำคาญจัง
เรียกกินส้มตำไหม
กะเพรายิ่งกระดกกระเดือ
กินส้มตำด้วยกันไหมคะ กินยัง
ลูกหลานใครวะ
อืม
อย่าง ไม่ใช่อย่าง
ใครล่ะ
ลูกแม่
ลูกแม่แต่หลานใครหลานใครแม่เธอชื่ออะไร
แม่เต๋อ
อืม
คือแม่จ๋า
อืม
เธอเป็นหลานใคร
ก็อยากจะเต๋อ
<laughs>
หลานเจ้าโจ
อย่ามาพูดจาหนู
หลานเจ้าโจเหรอ
ไม่ใช่
หลานใคร
ลูกแม่
แม่เธอชื่ออะไร
แม่จ๋าชื่อแม่จ๋า
ไม่ได้ซื้อพี่เผินเหรอ
อืม
พี่เผิง
ค่ะ
ไม่ใช่คือพี่เผิงหรอกพี่เผิงก็ตีแรงๆหรอกนะ
ฮะ
บ่รู้
ใครโทรมาหามึง